ก็ตามต่อ
เราตลอดเวลาตื่นมาจนเข้านอนเนี่ยความไม่รู้วิ่งมากระทบตลอดเวลาที่เราเรียกว่าอายตนะภายนอกก็คือ เสียงกลิ่นรสโอทพะธรรมารมณ์เนี่ยแหละไอ้ความไม่รู้เนี่ยมันเกิดขึ้นตลอดเวลา มันไม่รู้มันจะเข้ามาช่องทางไหนอ่ะไอ้เสียงรูปเสียงกลิ่นรสโอทพะธรรมารมณ์เนี่ย นี่แหละมันจะเกิดขึ้นตอนไหนเราก็ไม่รู้ล่วงหน้านี่แหละคือความไม่รู้เมื่อเรารู้เท่าทันว่าอ๋อนี่เหรอคือสิ่งที่ไม่รู้มันมาทำให้เราทุกข์มันมาเกิดขันธ์ห้าได้เพราะไอ้ตัวนี้เหรอมันวิ่งมาชนเราเหรอ นี่แหละเมื่อเรารู้ทันเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ไปหาวิธีดับมันมันดับไม่ได้ครับเนี่ยเรายังมีชีวิตอยู่อ่ะไอ้ความไม่รู้มันก็วิ่งชนเราอยู่ตลอดเวลาคราวนี้เขาก็เลยให้เราไปละหรือไม่ไปยึดมั่นถือมั่นกับมันเพราะมันเป็นไตรลักษณ์ไอ้อวิชชานี่มันก็เป็นไตรลักษณ์มันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้แล้วมันก็บังคับบัญชาไม่ได้แค่ให้เราไปรู้ไปเห็นมัน คราวนี้เสร็จปุ๊บก่อนที่เราจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไอ้ความไม่รู้วิ่งมาสู้เอากลิ่นแล้วกลิ่นเหม็นแล้วกัน เราไม่รู้ว่าเราจะไปเจอกลิ่นเหม็นตอนไหนเนาะ พอเราอยู่ดีๆเรานั่งดีๆมันมีกลิ่นเหม็นวิ่งมาปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ากลิ่นเหม็นจะมานั่นแหละคือความไม่รู้พอมาเสร็จปุ๊บพอกลิ่นเหม็นเตะจมูกเราเมื่อไหร่นั่นแหละคือความรู้เกิดขึ้นรู้ว่าสิ่งนี้คือเหม็น เขาเลยเรียกว่ารู้ในสิ่งที่เราไม่รู้ไง พอความรู้ตัวนี้เกิดว่าเหม็นปุ๊บเนี่ยมันจะปรุงต่อเขาก็เลยให้ดับไอ้ตัวรู้ตัวนี้ว่าเนี่ยไอ้รู้เนี่ยมันก็เลยทุกข์ รู้มันเกิดจากความไม่รู้วิ่งมากระทบมันก็เลยมีสิ่งที่รู้พอรู้เสร็จแล้วเราก็ไปยึดไอ้สิ่งที่มันรู้ว่าเหม็นเนี่ยแล้วมันก็ไปยึด เสร็จมันก็เกิดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยมันเกิดปั๊บเลยเนี่ยเกิดเสร็จมันก็เกิดความไม่พอใจพอใจอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันมาจากความไม่รู้ไง มันเลยให้ขันธ์ห้าเกิด เขาเลยให้เราเนี่ยอย่าไปยึดมันเพราะมันยึดไม่ได้มันบังคับบัญชาไม่ได้ให้เห็นมันเป็นธรรมชาติแบบนั้นไอ้ความไม่รู้เนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของมัน
สวัสดีค่ะ
มันมาโดยที่เราบังคับบัญชามันไม่ได้แล้วเราก็หนีมันไม่ได้ มันเป็นของมันเช่นนั้นเอง พอเห็นอย่างนี้แล้วเสร็จปุ๊บแล้วเราจะทุกข์กับความไม่รู้ไหมคะเนี่ย เราจะทุกข์กับอวิชชาไหม เราไม่ทุกข์แล้วเพราะเราเห็นตัวมันแล้วเห็นหัวหน้าโจรแล้วเห็นรังมันแล้ว เห็นนายช่างผู้สร้างเรือนแล้ว แล้วเราจะไปทุกข์กับมันทำไมอ่ะมันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะ มันมาชนปุ๊บมันก็เกิดดับเกิดดับของมันนะไอ้ความไม่รู้กับความรู้เนี่ยมันก็เกิดดับเกิดดับของมันอย่างนั้นเองเป็นธรรมชาติ บังคับมันไม่ได้สักอย่างเลย แล้วก็ยึดมันไม่ได้ด้วยและทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรายึดมันไม่ได้ตั้งแต่แรกเลยนะแต่เราเข้าใจว่าเรายึดมันได้แล้วเราก็จะไปวางมันจะไปทิ้งมัน ไม่ใช่ครับเรายึดมันไม่ได้ตั้งแต่แรกเมื่อเรายึดมันไม่ได้แล้วเราเห็นมันเข้าใจการทำงานของมันเนี่ยมันก็เลยไม่มีเราไปยึดเดี๋ยวมันก็เลยไม่มีเราไปวาง เราปล่อยให้ธรรมชาติเขาทำงานของเขาไป แค่นั้นเอง แต่ตอนนี้เราจะมีเราไปวางอยู่ไงมันก็เลยทุกข์เพราะเราจะไปวางมันอีกทั้งที่เรายึดมันไม่ได้ตั้งแต่แรก แต่เราเข้าใจว่าเรายึดมันได้เราก็จะไปวางมันมันทุกข์เพราะไอ้เรามีเราจะไปวางมันนี่แหละที่มันทุกข์อยู่ก็เป็นสรรหาสารพัดที่จะทำ